สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องแบบเบิ่มๆนะครับคลิปนี้เรามาดูแนวทางเลขจากมหาทักษะแล้วก็เลขชนจาก 6 ตารางเลขดังนะครับ ว่ามีเลขไหนที่ตรงกันบ้าง สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขจากมหาทักษะก็เข้าทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวเลยนะครับเสียดายผมจับคู่ไม่ถูกเองนะครับ ส่วนใครที่จับคู่เองได้ทั้ง 94 และ 54 ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เลขจากมหาทักษะก็เข้ามา 3-4 งวดติดแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เลขที่เข้านะครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกันหลายงวดแล้วนะครับ มันไม่ได้อยู่ติดกันต้องจับวินเอาเองนะครับ ส่วนอีก 5 ตารางเลขดังนะครับ ก็มีของเดลินิวไทยรัฐแล้วก็ลอตเตอรี่พัดนะครับที่เข้า ส่วนของไทยรัฐกับบางกอกทูเดย์หลุดไปนะครับ ส่วนเลขชน 6 สำนักนะครับ ก็มาทั้งเลขท้าย 3 ตัวและเลขท้าย 2 ตัวเลยนะครับ อยู่ที่จะจับคู่ยังไงนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับเรามาลุ้นมาติดตามกันต่อเลยนะครับ มาดูแนวทางแรกจากมหาทักษะกันก่อนเลยนะครับ เริ่มที่แถวบนนะครับมี 1 ตัวก็คือเลข 9 นะครับ ส่วนแถวกลางมีเลข 1 เลข 7 เลข 6 ส่วนแถวล่างสุดนะครับมีเลข 0 เลข 5 แล้วก็เลข 9 ตอนนี้ทุกท่านก็ได้ทราบแนวทางนะครับ เลขเด่นเลขชนจากมหาทักษะมาเรียบร้อยแล้วใครมีสูตรมีวิธีการจับคู่เลขเด่นของตัวเองนะครับ ก็ลองไปจับคู่วิเคราะห์ตามแนวทางตามสูตรของแต่ละท่านดูว่าได้เลขเด็ดตัวไหนกันบ้าง ส่วนท่านที่ไม่สะดวกที่จะจับคู่วิเคราะห์เองนะครับ ก็มาดูแนวทางจากคลิปนี้ไปพร้อมกันก่อนก็ได้ครับ ลองดูไปก่อนชอบค่อยตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าเลขเด่นจากมหาทักษะมาในงวดนี้นะครับ ชุดตัวเลขที่จับคู่ได้มีเลข 70 71 91 และ 95 ตัวเน้นสุด 71 ตัวรอง 91 ส่วนเลข 3 ตัวมี 470 271 และ 291 โดยงวดนี้นะครับเลขหลักร้อยนะครับ ผมได้เลข 2 เลข 3 เลข 4 นะครับ แต่ชอบ 2 เลขก็คือเลข 2 กับเลข 4 นะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ จากการจับคู่ตามเลขเด่นของมหาทักษานะครับ เลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับ ชอบค่อยตามไม่ชอบก็ผ่าน ต่อไปนะครับ ก็นำเลขจากมหาทักษะไปเทียบชนกับอีก 5 ตารางเลขดังดูนะครับ ว่ามีเลขไหนที่ตรงกันบ้าง โดยเลขที่ตรงกัน 6 สำนักมี 1 เลขนะครับ ก็คือเลข 6 ไม่แน่เลข 6 อาจจะกลับเป็นเลข 9 ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเลขที่มันตรงกันทุกสำนักนะครับ มันไม่ค่อยมานะครับ ส่วนเลขที่ตรงกัน 5 สำนักมี 1 เลขก็คือเลข 1 และเลขที่ตรงกัน 4 สำนักมี 3 เลขนะครับ มีเลข 3 เลข 5 เลข 9 แล้วก็เลขที่ตรงกัน 3 สำนักมี 4 เลขนะครับ มีเลข 0 เลข 2 เลข 7 แล้วก็เลข 8 งวดนี้เลขที่ตรงกัน 2 สำนักไม่มีนะครับ ส่วนเลขที่ไม่ตรงกับสำนักไหนเลยนะครับ มี 1 เลขก็คือเลข 4 นะครับ จากไทยรัฐ ตอนนี้ทุกท่านก็ได้ทราบแนวทางนะครับ ทั้งเลขเด่นเลขชนจาก 6 สำนักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครมีสูตรของตัวเองนะครับ ก็ลองไปจับคู่วิเคราะห์ตามแนวทางตามสูตรของแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าได้เลขเด็ดตัวไหนกันบ้างนะครับ ต่อไปนะครับในช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็มาดูเลขที่มีโอกาสมาน้อย 10 หน่วยล่างกันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านทั้งหลัก 10 หลักหน่วยเลยนะครับ ผลออก 5 4 หลัก 10 ก็ผ่านแบบหวุดหวิดเลยนะครับ ให้เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 6 นะครับ 3 4 6 มาเลข 5 นะครับ ตัดระหว่างกลางเลยนะครับ ส่วนงวดนี้มาดูกันต่อเลยนะครับ เลขที่มีโอกาสมาน้อย 10 หน่วยล่างนะครับ หลัก 10 มีเลข 9 เลข 5 เลข 2 หลักหน่วยมีเลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 6 เลขที่มีโอกาสมาน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสมานะครับ เป็นเพียงสูตรการคำนวณเท่านั้น เลขมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะครับ ไม่มีสูตรไหนที่แน่นอน 100% นะครับ มันมีเข้ามีหลุดนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถนำเลขเหล่านี้นะครับ ไปตัดตัวเลขที่กำลังลังเล ไม่รู้ว่าจะตัดเลขไหนออกดีนะครับ ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับเตรียมระดับโอกาสที่มาน้อยสุดนะครับ จากซ้ายไปขวาเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบในการนำคลิปก็ให้กำลังใจได้ง่ายเพียงแค่กดไลค์กดถูกใจ ใครที่ไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมไปกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครเพื่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ